เราขายเฉพาะรถสวยเท่านั้น ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือตัดต่อ การันตีจากประสบการณ์การทำอู่บอดี้ อู่รีสโตร์ของเราเอง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูรถหรือดูรถไม่เป็น เราคัดสรรมาให้ท่านแล้ว สวยแน่นอนครับ
สวัสดีครับ Chun Select มาอีกแล้วนะครับ คันนี้ผมจงใจเก็บไว้เลยว่าเป็นคันที่เก้านะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่หายากสุดๆ ผมบอกเลย คันที่เก้าของผมเนี่ยนะครับ ก็เลยเอาเลขเก้าหน่อย วันนี้นะครับมากับรถยอดฮิตวัยรุ่นชอบมาก คนแก่ก็ชอบ คนกลางก็ชอบ ผมก็ชอบ อี สามหก นะครับ body รหัส อี สามหก คนไทยเรียกนกแก้วนะครับ คันนี้ไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันเป็น อี สามหก และเป็น convertible ด้วยนะครับ ก็คือเปิดประทุนนะครับ และที่สำคัญนะ ผมย้ำเลยนะ เป็นรถแท้บ้านเราออกห้างนะ ไม่ใช่รถจดประกอบ ไม่ใช่รถนำเข้าสามสอง ไม่ใช่รถประมูลกรมศุล อันนี้คือรถแท้ๆบ้านเราเลย ออกห้างเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยสุดๆนะครับ รถเก็บสะสมจริงๆ รถนามสกุลดังเอางี้แล้วกันนะครับ เจ้าของนี่คือนามสกุลดังเลยแหละนะครับ ก็ อี สามหก Cabriolet คันนี้นะครับ และที่สำคัญที่มันไม่ธรรมดาอีกก็คือว่านอกจากหายากแล้วเป็น อี สามหก เปิดประทุนที่หายากแล้วเนี่ย ยังแต่ง Alpina Complete Car ด้วยนะครับ เฉพาะแต่ง Alpina นี่ก็ผมว่าหลายแสนอ่ะมีสามแสนอย่างน้อยนะครับ อ่ะ มาดูกัน body นะครับ ก็เป็น อี สามหก คูเป้สปอร์ต สองประตู หลังคาเปิดได้เป็นเปิดประทุนนะครับ สีแดงโรงงานเลยนะครับ ล้อ Alpina ตรงรุ่นตรงปีขอบ สิบเจ็ด นะครับ ลิ้นหน้า Alpina มาพร้อมคาดสติกเกอร์ Alpina รอบคันนะครับ ภายใน complete เดี๋ยวจะพาชมนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบนอกก่อน หลังคาแข็งมาพร้อมนะครับ มีหลังคาแข็งแล้วก็หลังคาอ่อนอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งหลังคาแข็งและหลังคาอ่อนนะครับ ก็สวยๆนะครับ รอบนอกก็เป็น อี สามหก นะครับ ด้านท้ายผมชอบท้ายมันมากเลยอะนะครับ พอเป็นพอเป็นตัวที่เป็นเปิดประทุนแล้วเนี่ยท้ายมันสวยมากนะครับ มันจะมีเส้นสายเพิ่มขึ้นจากตัวคูเป้เยอะมากนะครับ มีเส้นสายมีอะไรต่างๆมากขึ้น ก็ เอ็ม เบส ก็ครบนะครับ Alpina บี สาม สามจุดศูนย์ นะครับ รถผมเนี่ย service พร้อมใช้เครื่องถ่ายน้ำมงน้ำมันประกงประเกณฑ์เปลี่ยนหมดแล้ว ช่วงล่างแน่นปักนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว ก็มาเชิญชมกันรอบนอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ครับ เปิดห้องเครื่องนะครับ อี สามหก เปิดประทุนนะครับ คันนี้ก็ผมเรียกว่าเดิมเลยแล้วกันนะนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ คานหน้าเดิม เส้นลายตะเข็บที่เป็นเอกลักษณ์ของ อี สามหก เนี่ย ครบหมดนะครับ เดิมกิฟรหัสเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าสิบ บี สามสิบ นะครับ บี สามจุดศูนย์ แล้วกัน เอ็ม ห้าสิบ บี สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น Alpina เลยนะครับ เป็นเครื่อง Alpina เลยนะครับ ที่ Alpina นำไป modify นะครับ ก็มาพร้อมๆนะครับ เครื่องมาครบนะครับคานหน้าสวยทุกอย่างสวย ห้องเครื่องสวย แผ่นรองกันความร้อนสวยเดิม นะครับ ก็ เรียกได้ว่าสวยอะนะครับ ตะขงตะเข็บเนี่ยดูน็อตต่างๆเนี่ยสวยมากนะครับน็อตแก้มต่างๆสวย นะครับ ซอกฝากระโปรงสวยหมด ก็เดิมๆแล้วกัน เอ็ม ห้าสิบ กับแรงม้าประมาณสัก สองร้อยสามสิบ ม้าขับสนุกเลยนะครับ กดมากดมาเร่งแซงทันใจ แล้วก็ เครื่องมันเดินดีอ่ะผมไม่รู้ทำไมนะ ยิ่งเข้าโหมดสปอร์ตด้วยนะโหรอบมันตีรอเลยอ่ะมันสนุกมากนะครับสองร้อยสามสิบกว่าม้ากับ body เล็กๆพันพันนิดๆโลเนี่ยผมว่าแม่งแรงนะครับ วิ่งมันเลย ก็ขับสนุกหกสูบนะครับ ซ่อมง่ายบำรุงง่ายนะครับ ไม่มีอะไร เอ็ม ห้าสิบ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วถึกทน อะไรเยอะนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม ห้าสิบ Alpina นะครับ เป็น เอ็ม ห้าสิบ บี สามสิบ นะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อกัน เข้ามาภายในนะครับของ อี สามหก นะครับ Alpina ก็ อยากจะบอกว่ามันเต็มมากอ่ะผมบอกเลยว่ามันเต็มมากนะครับ อันแรกที่อยากให้ดูเลยก็คือหนึ่งคือเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์นี่ก็เป็น Alpina เลย และเลขไมล์นะ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล แค่นั้นเองนะ รถสะสมจริง วิ่งไปแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน ที่สำคัญมีคอมพิวเตอร์ onboard Alpina แท้ๆนะ อันเนี้ยเหยียดแสนนะ ซึ่งก็จะบอกองศาหม้อน้ำนะครับ บอกแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ บอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็มี Swittronic ตรงนี้นะครับ แต่ Swittronic ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เครื่องกับเกียร์ตัวที่เป็น Swittronic แต่ตัวเนี้ย rare item เลยนะ พวงมาลัยก็เป็น Alpina นะครับ เดินได้ Alpina เรียบร้อย หัวเกียร์ก็เดินได้เรียบร้อย เดินได้หมดทั้งคันนะครับ M-Base Alpina พร้อมๆพรม Alpina นะครับ เบาะเนี่ยผมเย็บเองนะ แต่ก็ทำเป็นลาย Alpina เดินได้สวยๆเลยนะครับ ทั้งพรมและแผงประตู ภายในพลาสติกต่างๆ ก็ไม่มีแตกหักอะไร เครื่องเสียงมาเต็ม เครื่องเสียง Alpine มี sub box มีตู้ sub box อยู่ด้านล่าง นะครับ ก็เครื่องเสียงก็กระหึ่ม อันนี้เขาเรียกคอมพิวเตอร์ onboard ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ครบๆเลยนะครับเกียร์ออโต้ปรับโหมด Eco ปรับโหมดสปอร์ต ปรับโหมด manual ได้ นะครับ เบาะไฟฟ้าสองตัวนะครับ ได้หมดเลยเลื่อนได้หมดนะครับ เอ่อกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้หมดใช้งานได้ครบนะครับ ก็เรียกว่าคันนี้ ครบ ครบครบนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ใครเอาไปสะสมเนี่ย ผมว่าสบายนะครับ ราคาเนี่ยมีแต่ขึ้นแน่นอน นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เบาะเย็บมาครบๆนะครับ เครื่อง Alpina ชุดแต่ง Alpina รอบคัน เดี๋ยวไปสรุปกัน บี เอ็ม E สามหก นะครับ เปิดประทุนนะครับ Convertible ก็ เปิดประทุนเรียกว่าหายากแล้วนะครับ คันนี้เปิดประทุนด้วยรถแท้ด้วย แต่ง Alpina รอบคันด้วยนะครับ ก็ไม่รู้อะหาที่ไหนมี นะครับ ก็มีที่ Chun Select นะครับ ย้ำนะครับ รถแท้ออกห้างบ้านเรา ไม่ใช่รถจดประกอบ ไม่ใช่รถสามสอง ไม่ใช่รถกรมประมูลกรมศุล รถแท้ๆออกห้างไม่แค่หกหมื่นเจ็ด กับชุดแต่ง Alpina เครื่อง Alpina complete ทั้งคัน สวยกิ๊บกิ๊บผมเก็บงานให้หมดแล้ว พร้อมใช้ใช้ได้เลย มาม่าพร้อมเสิร์ฟ หายากสุดๆ เป็นรถ เก้าสิบ อีกหนึ่งคันที่ต้องเก็บผมบอกเลยนะครับ แล้วผมย้ำคำนี้นะ คันไหนที่ผมบอกว่าด่วนนะ แป๊บเดียวไปเลยนะ มีหลายคันนะครับ คันนี้ด่วนเลยนะ เพราะว่า หายากมาก ผมใจผมเองยังไม่ค่อยอยากจะขายเลย อยากจะเก็บไว้นะครับ สวยจริงๆ เอาไปสะสมได้เลย ห้า ปีมีแต่ สอง ล้านอัพแน่นอนนะครับ เพราะ อี สี่หก สอง ล้านอัพไปแล้วนะครับ สามหก ตามมาเรื่อยๆ บอกเลยนะครับ อี สามหก Convertible เปิดประทุนแต่ง Alpina ทั้งคัน Complete เปิดราคานะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ด่วนนะครับ ราคานี้มาพูดคุยกัน ขอให้ด่วน ถ้าไม่ด่วนไม่มีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคันต่อไป